สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้จะพามาทำก้อยนะคะ ก้อยเส้น ก้อยเส้นหมี่เนาะ ใส่ ใส่ กุ้งกับปลาหมึกนะคะ วันนี้ อันนี้ก็จะเป็นน้ำก้อยนะคะ จะใส่ปลาร้าด้วย ถ้าใครไม่อยากทานปลาร้าก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ ก็ทำก้อยธรรมดาเลยนะคะ นี่น้ำปลาร้า แล้วก็น้ำปลา แล้วก็มะนาวนะคะ แล้วก็จะมีพริกป่น แล้วก็ข้าวคั่วค่ะ แล้วก็มีหอม แล้วก็มีพริกนะคะ แล้วก็นะคะ โอเค นี่ อันนี้เนี่ยปรุงไปก่อนเลยนะคะ เอาแบบตามใจตัวเองเลยค่ะ รสไหนนะคะ <laughs> โอเค ขออนุญาตใช้มือนะคะ แต่ว่าก็ใส่ถุงมืออยู่เนาะ จุ๊บลงไปเลยนะคะ นี่ว่าลงไปเลย เอาเรียวๆอย่างนี้แหละพวกเรา <laughs> นะคะ นี่ นะคะ นะคะ ใส่ลงไปเลย พริกลงไปด้วย เอาแบบเผ็ดๆเลยนะคะวันนี้นะ พริกเม็ดด้วยนะคะ แล้วก็พริกป่นด้วย พริกป่นด้วยลงไป ข้าวคั่วนะคะ อืม ใช้มือเลยนะคะ แต่ใส่ถุงมืออยู่นะ มันจะเข้ากันค่ะ ขยำลงไปเลย โอ้โห จี๊ดจ๊าดมาก โอ้โห สงสารท้องจังเลย นี่ มาเลย มา มา อืม อันเนี้ย จัดจ้านมากค่ะ จัดจ้านในย่านนี้เลยนะคะ เอ้า <laughs> อือหือ เดี๋ยวชิมปลาหมึกแล้วกัน อืม อือหือ เผ็ด อร่อย โอเคค่ะ โอ้โห อร่อยเลยค่ะ โอเคค่ะ เสร็จละ ของเรา อาหารวันนี้นะคะ เนาะ นี่มาทานด้วยกันค่ะ ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เนาะ